สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junk with Jeab ค่ะจะเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นเอาเวลาว่างหลังเลิกงานกับวันหยุดมาเปิดร้านขายของออนไลน์ ร้านหลักๆของเจี๊ยบก็จะอยู่บน eBay กับ Etsy ค่ะ และเจี๊ยบก็มีร้านน้ำจิ้มบ้างกระจุกกระจิก เพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบเอารายงานผลประกอบการยอดขายของร้าน Etsy นะคะ มาเล่าให้ฟัง อันนี้คือยอดขายที่เกิดในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนที่เพิ่งจะผ่านไปไม่นานนี้เองเนาะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แย่จนเกินไป ใครที่ไม่เคยฟังเจี๊ยบมาก่อน ขอบอกไว้นิดนึงค่ะว่าร้านของเจี๊ยบบน Etsy นะคะ ขายสินค้าที่จับต้องได้ ทุกตัว 100% ที่เจี๊ยบขายบน Etsy เป็นงานจับต้องได้นะคะ เป็นงานเก่าอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี เจี๊ยบไม่มีงานปริ้น งานแฮนด์เมด งานทำมืองานพวกนั้นไม่มีความสามารถค่ะ <laughs> ก็เลยจะเป็นแบบว่าซื้อมาขายไปทั้งสิ้นเลย แล้วก็ทุกตัวอย่างที่บอกว่าอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้เจี๊ยบเอาอะไรมาเล่าให้ฟังบ้าง เพื่อนๆคะก่อนเข้าเรื่องนะบอกก่อนว่าสินค้าที่เจี๊ยบคัดมาเล่าให้ฟังในวันนี้คือเป็นตัวที่ขายออกค่อนข้างจะเร็ว ซึ่งสำหรับบน Etsy นะคะคำว่าขายเร็วของเจี๊ยบคือขอคัดมาแบบอยู่ในช่วงแบบขายออกภายในไม่เกินสัก 3-4 เดือนหลังจากที่ลงสินค้าขายไปนะคะ ซึ่งขายเร็วบน Etsy เนี่ยสำหรับเจี๊ยบจะไม่เหมือนกับที่ขายเร็วบน eBay เพราะว่าถ้าเป็นบน Etsy เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสินค้าเจี๊ยบเป็นงานเก่าเนาะงานแบบอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี คนที่จะมาตามหาสินค้าแนวๆประมาณนี้มันไม่ได้มีเยอะมากเหมือนกับคนที่ตามหางานแฟชั่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับเจี๊ยบนานสัก 3-4 เดือนเนี่ยจะรู้สึกว่าก็ยังถือว่าโอเคค่ะไม่ได้แบบจนเกินไปนะคะมันมีบางตัวที่นานมากนะคะแต่ว่าถ้าแบบ 3-4 เดือนนี้ก็คือถือว่ายังปกติอยู่นะคะสำหรับบน Etsy นะ ก็เพื่อนๆมาดูกันเลยค่ะตัวแรกนะคะ เป็นงานที่เจี๊ยบได้มาจากประเทศไทยค่ะเป็นทำจากไม้นะคะงานเบาๆเป็นแบบว่าวางโชว์ บนชั้นหรือว่าวางกับฝาผนังอะไรเงี้ยก็ได้คอนเซปต์ของเขาเพื่อนๆน่าสนใจมากเลยนะจะขยายให้ดูนิดนึงค่ะนี่ค่ะเขาเป็น ภาษาตรงนี้ที่เขาบอกก็คือว่าเป็นชน พื้นเมืองที่ประเทศพม่านะคะก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นงานไม้นะเมื่อกี้พูดไปก็จะแกะสลักเป็นรูปคนเนี่ยค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าตามชนเผ่าต่างๆแล้วก็ คืออันนี้เราก็ไม่ได้มีความรู้เยอะเนาะแต่ก็คือชาวพม่าสมัยเก่าก่อนเขาก็จะมี ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะตัวนี้นะคะต้นทุนเจี๊ยบมาเท่าไหร่นะ3เหรียญค่ะขายได้อยู่ที่ราคา19เหรียญ48เซนต์กำไรประมาณ12เหรียญกับ58เซนต์ค่ะใช้เวลาขายอยู่ประมาณ3เดือนนิดๆค่ะเพื่อนๆนะคะก็โอเค อันนี้วันที่ลืมบอกวันที่1ค่ะวันที่1พฤศจิกายนเลยขายได้1รายการก็คือรายการนี้ ถัดไปค่ะวันที่9ขายได้2รายการ เพื่อนๆบน Etsy เนี่ยเจี๊ยบอาจจะไม่ได้ขายได้ทุกวันค่ะ แต่เรียกว่าขายได้เรื่อยๆมากกว่านะคะ วันที่ 9 ขายได้ 2 รายการ อยู่ในกลุ่มที่ขายเร็วเนี่ย 1 รายการได้แก่ เสื้อยืดตัวนี้ค่ะนะคะ คอนเซปต์ก็เป็นคาเฟ่ rainforest ที่ออร์แลนโดนะคะ ก็เป็นสไตล์สบายๆอะไรเงี้ย เป็นน้องกบนั่งตากลมตากอากาศนะ <laughs> น่าเอ็นดูมากเลย ตัวนี้ค่ะ ต้นทุนเจ๊มา 1 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญกับ 49 เซนต์ กำไรประมาณ 14 เหรียญกับ 59 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่แค่ประมาณ 4 เดือนกับนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็อันนี้วันที่ 9 เนาะ ขายได้ 2 รายการ ออกเร็ว 1 รายการ ต่อไปค่ะ วันที่ 10 ขายได้ 2 รายการเหมือนกัน แล้วก็ออกเร็ว 1 รายการค่ะ ได้แก่ เน็กไทค่ะ คอนเซปต์เพื่อนๆเป็นเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ เนี่ย ก็อย่างที่เรารู้นะว่าเดือนตุลาพฤศจิกากับก่อน 25 ธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่ผู้คนโดยมากก็จะออกมาหาของขวัญของฝากของไปแจกพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง family ต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากหลายๆปีที่ผ่านมาของเจี๊ยบอะเพื่อนๆ คือ Etsy จะขายดีมากช่วงปลายปี เพราะว่าสินค้าของเจี๊ยบที่ขายคืออย่างที่บอกว่าเป็นสินค้าเก่าแก่สะสมหายาก คนที่จะมาตามหาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาก็ต้องหาของขวัญไปให้ญาติพี่น้องกันเนาะ ก็พยายามหาของที่แปลก หรือถ้าเรารู้ว่าเพื่อนเราคนที่อยากได้ของชิ้นนี้มานานแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย แล้วมาเจอที่ร้านเจี๊ยบเงี้ย มันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้เราขายได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ เน็กไทเนาะ คอนเซปต์เกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ ต้นทุนมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 18 เหรียญกับ 56 เซนต์ กำไรประมาณ 13 เหรียญกับ 85 เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 17 วันเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่ลงสินค้าไป เพื่อนๆคะ ถึงแม้ว่าโดยมากแล้วเนี่ยคือสินค้าเก่าแก่อยู่กับเรานานเป็นเรื่องค่อนข้างปกตินะคะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งคิดว่าสินค้าทุกตัวจะต้องออกช้าเสมอไปค่ะ เจี๊ยบขายบน Etsy นะคะ มีหลายต่อหลายตัวที่ออกอย่างรวดเร็ว วันนี้ก็จะมีหลายตัวอย่างมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าคืออยู่นานเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าออกเร็วก็มีอยู่เป็นระยะระยะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าอย่ากลัวอย่ากังวลว่าไม่อยากขายของเก่าของมือสองเลย เพราะว่าต้องรอนานกว่าจะได้เงินอะไรเงี้ยเพื่อนๆ มันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปค่ะ มันอยู่ที่ว่าเรากับเขา เรากับเขา เขากับเรานะคะ <laughs> จะมาเจอกันเมื่อไหร่มากกว่าเพื่อนๆนะคะโอเค อันนี้วันที่ 10 นะคะ ขายได้ 2 รายการ เล่าให้ฟังได้ 1 รายการ ถัดไปค่ะ วันที่ 13 ขายได้ 2 รายการ แต่ว่าไม่มีตัวไหนออกเร็วที่พอจะเล่าให้ฟังได้เลย ตัวที่ออกเร็วสุดเป็นหนังสือค่ะ อยู่กันมา 10 เดือนเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่เป็นไร ต่อไปค่ะ วันที่ 15 นะคะ ขายได้ 1 รายการค่ะ แล้วก็ออกค่อนข้างจะก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะคะ มาดูกันค่ะ เป็นเน็กไทอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นของยี่ห้อดิสนีย์นะคะ ขยายให้ดูใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นรูปโดนัลด์ดักกันเนาะ เป็ดอะค่ะ ตัวนี้ต้นทุนมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญกับ 12 เซนต์ กำไรประมาณ 14 เหรียญกับ 30 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 3 เดือนนะคะ ซึ่งถือว่าเร็วขนาดแบบ อื้อหืออาหาไหมก็ไม่ขนาดนั้น แต่ถามว่าช้าที่สุดไหมก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปค่ะ เพื่อนๆ บน Etsy นะ บอกตรงบางตัวอยู่กับเจี๊ยบจนแบบว่า โอ้โห <laughs> ลืมอะค่ะ ลืมไปเลย อุ๊ย เรามีสินค้าตัวนี้ด้วย อะไรเงี้ย เพื่อนๆ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ 3 เดือนก็ถือว่ากลางๆ นะคะ ถือว่าเร็วประมาณหนึ่งนะคะ โอเค วันที่ 15 เนาะ 1 รายการคือตัวนี้ วันที่ 16 ค่ะ ได้อีก 1 รายการ ก็ขายเร็วเหมือนกันนะตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูกัน นั่นก็คือ เป็นน้องหมูค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ มาพร้อมกล่องพร้อมป้ายนะคะ เขาเป็นที่ใส่ไอเนี้ยค่ะ เกลือพริกไทยที่เวลากินอาหารแล้วแบบมีเกลือพริกไทย ตอนนี้เป็นภาชนะบรรจุเนาะ ตัวนี้ค่ะต้นทุนเจี๊ยบมา 2 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญกับ 49 เซนต์ กำไรประมาณ 13 เหรียญกับ 59 เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 14 วันเท่านั้นเองค่ะ 2 สัปดาห์เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะเพื่อนๆนะ จริงๆนะที่บอกเมื่อกี้ว่างานเก่าแก่สะสมหายากเนี่ย อยู่กับเรานานเป็นเรื่องปกติ แต่ก็มีหลายต่อหลายครั้งที่ออกเร็วนะคะ เราต้องไม่ยอมแพ้ ไม่เขาเรียกอะไร ไม่หมดกำลังใจเพื่อนๆนะคะ โอเค วันที่ 16 เนาะ มี 1 รายการต่อไปค่ะ วันที่ 17 กันบ้าง ขายได้ 1 รายการค่ะ อยากจะอวดเหลือเกิน แต่อวดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับเจี๊ยบมา 4 ปีค่ะ เพื่อนๆ 4 ปี <laughs> ขายจนแบบว่าเราก็แก่แล้วแก่อีกเนาะ คนขายเนี่ย ส่วนลูกค้าก็ไม่ยอมมาซื้อสักทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ วันที่ 17 ได้แค่ 1 อวดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันที่ 20 ค่ะ ได้อีก 1 รายการ แล้วก็ออกค่อนข้างจะเร็วนะคะ นั่นก็คือ หนังสือค่ะ เป็นหนังสือนิทานเด็ก เป็นแบบว่า คอนเซปต์ก็จะเป็นเกี่ยวกับช่วงหน้าหนาวแบบ winter อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหิมะตกอะไรแบบนี้เพื่อนๆ คือจะเป็นเนื้อหา ที่อ่านง่าย มีรูปภาพประกอบซะเยอะนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเนี่ยคริสต์มาสด้วยนี่เห็นไหมคะ เป็นรูปเนี่ยเป็นแบบเหมือนซานต้านะคะ ก็ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 25 เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 10 เหรียญกับ 12 เซนต์ กำไรประมาณ 7 เหรียญกับ 85 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ประมาณ 88 วัน ก็คือไม่ถึง 3 เดือนนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะเพื่อนๆ โอเค วันที่ 21 ขายได้ 2 รายการ แล้วก็ออกเร็วทั้ง 2 รายการเลยค่ะ รายการแรกนะเพื่อนๆ ก็คือ เสื้อยืดค่ะ เสื้อยืดผู้ชาย เป็นเสื้อกราฟิกธรรมดาเนี่ยแหละ ตัวนี้ made in USA นะคะ คอนเซปต์เกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรดีนะ สมัยสงครามยุคกลางเมือง สมัยโบราณโบราณอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะคะ ประมาณนี้ ต้นทุนมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ราคา 24 เหรียญกับ 85 เซนต์ กำไรกลมๆประมาณ 18 เหรียญกับ 88 เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ 70 วันค่ะ ก็ถือว่าไม่ช้าจนเกินไปนะคะเพื่อนๆ อีกตัวหนึ่งค่ะของวันที่ 21 ที่ขายได้เนี่ย เป็นเน็กไทอีกแล้วเพื่อนๆ เน็กไทขายดีมากเลย ช่วงนี้เป็นยังไงน่า อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ขำๆค่ะ เป็นบรรดาน้องหมานั่งเล่นไพ่กันเนาะ แล้วตัวนี้แอบส่งใต้โต๊ะให้อีกตัวหนึ่ง คือจะว่ามันมีความน่าเอ็นดู มีความตลกนะคะ ขำๆ ต้นทุนมา 1 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ราคา 18 เหรียญกับ 75 เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ 14 เหรียญ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 43 วันเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเร็วมากเพื่อนๆนะ 21 ขายได้ 2 รายการแล้วก็ออกเร็วทั้งคู่เลยค่ะ ถัดไปวันที่ 23 ขายได้ 1 รายการแล้วก็ออกเร็วด้วยค่ะ นั่นก็คือ เน็กไทอีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมเน็กไทขายดีขนาดนี้นะ <laughs> มันอยู่ที่คอนเซปต์อะเพื่อนๆเนาะว่าลูกค้าต้องการตามหา คอนเซปต์ประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็เป็น คริสต์มาสอีกแล้วค่ะ เห็นไหมเป็น เกี่ยวกับวันประสูติของพระเยซูนะคะ ก็คือคริสต์มาสเนี่ยคือเต็มๆนะคะ คอนเซปต์ได้ ก็ขายได้นะคะ ต้นทุน 1 เหรียญขายได้อยู่ที่ราคา 19 เหรียญกับ 31 เซนต์ค่ะ กำไรกลมๆประมาณ 14 เหรียญกับ 45 เซนต์ ตัวนี้ใช้เวลาขายอยู่ 5 วัน หลังจากที่ลงสินค้าไปค่ะ อันนี้ถือว่าเร็วมากนะคะเพื่อนๆ ย้ำอีกทีหนึ่ง ใครที่สนใจอยากขายพวกงานเก่าแก่สะสมหายากเนี้ย แล้วเกิดมีความรู้สึกแบบ เอ้ย ต้องรอนานกว่าเงินจะเข้ากว่าคนจะมาเจอของเรามันช้าเหลือเกิน มันใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างเสมอไป มันแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ว่าของที่เราขายกับของที่ลูกค้าต้องการเนี่ย มันใช่สิ่งเดียวกันหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ ก็เนี่ยที่จะยกมาเล่าให้ฟังเนี่ยยังไม่จบนะ หลายต่อหลายตัวเนาะออกเร็วเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าใครที่แบบมีความสนใจชอบพวกงานเก่าแก่สะสม หรือว่ามีอยู่แล้วที่บ้านดีกว่าทิ้ง อยากจะเอามาลองลงขายดูที่ Etsy เนี่ยแนะนำมากเลยค่ะ เจี๊ยบเนี่ยคือชอบมาก <laughs> โอเค อันนี้วันที่ 23 นะคะ ได้ 1 รายการ ก็จบไป ต่อไปค่ะ วันที่ 24 ขายได้ 2 รายการค่ะ อวดได้ 1 รายการ นั่นก็คือ พี่หมูอีกแล้วค่ะ <laughs> พี่หมูที่ค่อนข้างจะเปลือยสักนิดนึงนะคะ 100% คือค่อนข้างจะโป๊นะคะตัวนี้ คอนเซปต์เขานี่ค่ะ Party Time ตรงนี้คือด้วยว่าเทศกาลเฉลิมฉลอง คนก็จะมีงานปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เอาพี่หมูตัวนี้ไปวางโชว์ ให้รู้ว่านี่คือแบบ งานปาร์ตี้อะไรเงี้ย คือคอนเซปต์เขาได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 50 เซนต์ขายได้ 17 เหรียญกับ 25 เซนต์กำไรกลมๆประมาณ 13 เหรียญกับ 30 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่เพียงแค่ 42 วันเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะ โอเค ถัดไปวันที่ 25 ค่ะ ขายได้เพียงแค่ 1 รายการ แล้วก็อวดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาอยู่กับเจี๊ยบมา 1 ปีกับ 5 เดือนนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะนาน ไม่เป็นไร วันที่ 26 ค่ะ ขายได้อีก 1 รายการ แล้วก็อวดไม่ได้อีกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ อยู่กับเจี๊ยบมา 1 ปีกับเกือบๆ 3 เดือนค่ะ ถอนหายใจ <laughs> บอกไปแล้วเพื่อนๆ มันก็จะมีตัวที่อยู่กับเรานานเป็นเรื่องปกติมากบน Etsy นะคะ กับตัวที่ออกเร็ว ซึ่งอันนั้นก็ เรียกว่าไงอะ มันก็เกิดขึ้นได้เพื่อนๆนะคะ ถัดไปนะ เมื่อกี้ 26 ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป 28 ค่ะ ขายได้ 3 รายการ อวดได้ ไหมนะ อวดไม่ได้เลยค่ะ ตัวที่ออกเร็วสุดเนี่ย อยู่กับเจี๊ยบมา <laughs> 1 ปีค่ะ ส่วนตัวที่นานสุดเพื่อนๆ 4 ปี กว่าจะขายได้คือ 4 ปี เจี๊ยบเปิดร้านมาประมาณปีนี้ปีที่ 7 <laughs> อยู่กันมาครึ่งค่อนชีวิตของร้านเจี๊ยบเพื่อนๆ คิดดูว่านานขนาดนั้น โอเคไม่เป็นไรค่ะ 28 อวดไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรค่ะ 29 ขายได้อีก 2 รายการ อวดไม่ได้เลยทั้ง2 เพราะว่า <laughs> เขาทั้งคู่เลยอยู่กับเจี๊ยบมา 3 ปีกับตัวหนึ่ง 3 ปี 3 เดือน อีกตัวหนึ่ง 3 ปี 7 เดือนเพื่อนๆนะ นาน นานมาก <laughs> โอเคค่ะ วันสุดท้ายของเดือนละ วันที่ 30 ค่ะ ขายได้ 2 รายการค่ะ อวดได้ 1 รายการ แล้วก็ มีความภูมิใจที่จะอวดมากค่ะ <laughs> เป็นหนังสือค่ะ หนังสืออ่านให้เด็กฟังนะคะ คอนเซปต์เกี่ยวกับคริสต์มาสเลยเต็มๆนะคะ เป็นเรื่องนิทานเกี่ยวกับคริสต์มาสทุกอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้คือชื่อเรื่องเป็น Christmas Tales ก็คือว่าทุกอย่างสิ่งเกิดขึ้นหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับคริสต์มาสหมดเลยนะคะ ก็เหมาะกับเด็กค่ะ มีรูปภาพสีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม แล้วเล่มเนี้ยหนามากค่ะ หนาอึกเลยล่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ มีความหนาประมาณนี้นะคะ คริสต์มาสเต็มๆ ตัวนี้ ต้นทุนเจี๊ยบมา 50 เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ 18 เหรียญ 75 เซนต์ กำไรประมาณ 14 เหรียญกับ 50 เซนต์ ตัวนี้ ขายออก ภายใน จะกักทำไม <laughs> ขายออกภายใน 3 วันค่ะ 3 วันเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเร็วมากเลยนะคะสำหรับสินค้าที่ขายบน Etsy นะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ อยู่กันนานเป็นเรื่องปกติ แต่อยู่กันแป๊บเดียวก็เกิดขึ้นได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันค่ะนะคะเพื่อนๆ ก็ที่พูดไปทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือ สินค้าที่ขายบน Etsy ของเจี๊ยบค่ะ วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน ก็จะเห็นว่าออเดอร์เกิดขึ้น อาจจะไม่ทุกวัน แต่ว่าโดยส่วนตัวเจี๊ยบรู้สึกว่าก็ไม่แย่ค่ะ เรียกว่า สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็หลายตัวออกค่อนข้างจะเร็วนะคะ เพื่อนๆ ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะว่าสินค้าทุกตัวของเจี๊ยบที่ขายบน Etsy คือเป็นงานจับต้องได้ งานเก่าอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี คราวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีของเก่าแก่สะสมอยู่ที่บ้าน หรือว่าไปเจอที่ไหนมา หรือมีแหล่งซื้อของมือสองมาขายเก่าๆนะคะ หรือว่าใครชอบงานเก่าๆแนวๆนี้อยู่แล้วเป็นการส่วนตัวเนี่ยแนะนำเลยค่ะ เพราะว่า Etsy เนี่ย คือด้วยความที่ของมันเก่าแก่สะสมหายากเนี่ย คนขายมีน้อย โอกาสในการที่เราจะทำราคาได้ดีก็จะมีมากกว่าพวกงานแฟชั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูค่ะนะคะ เจี๊ยบขายไม่แพงช่วงนี้ เพราะว่าเจี๊ยบเน้นเข้าให้เร็วออกให้เร็วค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบจะต้องกลับไปเยี่ยมไทยในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ก็เลยว่าอันไหนขายได้เจี๊ยบขายค่ะ เจี๊ยบตั้งราคาค่อนข้างจะไม่สูงมากในช่วงนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สินค้าที่ขายบน Etsy เนี่ยค่อนข้างทำกำไรได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกของหายาก ของสะสม ของมีจำกัด ของมีน้อย ลูกค้าจะไม่ค่อยต่อค่ะ นะคะ สิ้นปีแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกอึดใจเดียว ขอให้ขายดีกันทุกคนนะคะ ใครที่ฟังเจี๊ยบ ฟังไปฟังมาแต่ไม่ขายสักทียังไม่ลงมือเนี่ย อยากจะบอกว่าอย่ารอช้าค่ะ ถ้าปีนี้ยังไม่ได้เริ่มไม่เป็นไรก็คิดซะว่าอ่ะไม่เป็นไร จะสิ้นปีแล้ว ปีหน้ามาเริ่มกันนะคะ อยากให้ลองดูค่ะ มันก็มีความยากความง่าย ความ สนุกความเครียดหลายๆอย่างปะปนกันไปนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆ แล้วเวลาเราขายเราก็ได้เงินของเราจริงๆค่ะ เป็นงานที่สนุกทำแล้วไม่เครียดไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกทีนึง สวัสดีค่ะ